ว้าว ทุกคน วันนี้น้องกันกันพามาไหนคะ วันนี้น้องกันกันพามาที่ไหนล่ะคะเนี่ย เรามาไกลมากเลยอะ
พามาที่
อะไรคะ
ฟาร์มเห็ดเหมือนเดิม
ใช่ไหมคะลูก ใช่วันนี้หนูอยากกินอะไรคะเนี่ย
วันนี้
บอกมาเมชิ
เห็ดทอด
โอ้โห เรามาไกลจากพัทยาเลยนะคะ <laughs> จากตัวเมืองพัทยาก็หลาย
ตอนเนี้ย
ก็หลายกิโลอยู่เหรอคะ
ตอนนี้
เป็นไงคะ
มีอะไรเพิ่มมาใหม่ที่นี่ด้วยค่ะทรายค่ะ
เหรอคะ อ๋อมีทรายให้เด็กๆเล่นเหรอคะ
น้องกระต่ายก็เดสมอลเล่ไปแล้วค่ะ
เหรอคะ นี่ค่ะ เราอยู่ที่ฟาร์มเห็ดกันนะคะ มาค่ะ ทุกคน มาสนุกกับพี่กันกันนะคะ <laughs> เป็นเบบีต่อค่ะ แกเป็นเบบีต่อนะคะ อื้อหือ สนุกสนานมากเลยอ่ะ กับการเล่นกระบะทรายที่โปรดปราน อื้อหือ
ตอนนี้เราก็ขุดได้
โอ้โหขุดใหญ่เลย ก่อนที่เราจะขุดเราพาไปเดินดูรอบๆตอน ตอนที่ยังสว่างโอเคไหมคะ
แป๊บนึงได้ไหมคะ
โอ้กำลังสนุกอยู่เลย สไตล์กันกันของเรา อืม อืม ไปไปพวกเรา เข็น เข็น ดำ ใส่รถค่ะ อ่าฮะ อึ๊ก อ่ะ ใส่ขึ้นรถเลยค่ะ เท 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 อ่า
ยังไม่พอ
ยังใช่ไหมคะ
แล้วก็นั่งที่เดิม
อื้อหือ
ที่ชิวๆเหมือนเดิมนะ
มาเร็ว
เราลืมบอกช่องเลยสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องตากันกันค่ะ
อืม ค่ะ ลืมพูดเลยค่ะ เพราะเห็นแต่ของเล่นเลยค่ะ
ไม่อะแม่แม่บอก
<laughs> แม่บอกแล้วค่ะ สบายกันกันนะคะ วันนี้ เรา เรามาร้านเห็ด
ตอนนี้มัน
แต่ตอนนี้หนูกำลังขุดทรายอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
อุ้ยตรงเนี้ยเราไปกบเกลื่อนด้วย
อืม อ่า ก่อสร้าง ดำลงเลยค่ะ ระวังค่ะ
ตรงเลยนะ
ถมให้เต็มนะคะ อือหือ
ได้แล้วแต่เราต้องสับก่อน
ตบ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  ตบตบลงไปใช่ไหมคะ
อ่ะตอนนี้เราเราเราเล่นเสร็จพอแล้ว
ค่ะ โอ้ หนูน้องเล่นค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นต่อเราไป
โอเค
เออ
โอเค นี่ป๊าป๊าอยู่นู่นค่ะ
เรารีวิวที่ไหนดีอะ
หืม
เรารีวิวที่ไหน
นี่นะคะ มีที่นั่งเยอะเลย ธรรมชาติล้วน
เรามาตามน้ำนะคะนี่น้ำน้ำลำธาร
ๆไหนคะ น้ำ บรรยากาศเขาสวยดีนะคะ มุมนี้ก็ มีของเล่นเด็กด้วย เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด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 จะนอนแล้วเหรอ เธอ เขาตกใจเสียง ขอโทษที ตัวนั้นน่ะน่ารักจ้ะ สีฟ้า ขาวฟ้าตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ อืม เธอ ตัวนี้ก็น่ารัก สีเหลืองกับเขียว ไงคะ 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 อ้าว พี่เหมือนกันไปไหนแล้ว เจ้าของช่อง เจ้าของช่องหนีแม่ไปแล้วค่ะ แม่พาทุกคนดูแล้วกันเนาะ ที่นี่นะคะ ทุกคนมาได้ ถ้าวันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะ แต่วันนี้แปลกนะคะ อาจจะเป็น เสาร์ กลางเดือน ค่ะ ก็ยังมีคนน้อยอยู่ มีคนน้อยอยู่ค่ะ มีสามโต๊ะนะคะ พี่ขันกันไปไหนแล้ว หนีแม่ไปแล้วค่ะ ชอบธรรมชาติค่ะ สายม่าน แอบดูเด็กๆดีกว่านะคะ อาหารมาแล้วค่ะ
หนูแอบหนีแม่มา
อะเอ๋แอบหนีเหรอคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยระวังลูก เออ เดี๋ยวน้องล้ม <laughs> โอ
แม่รีวิวอะไรไปมั่งอะ
้ เอออะไรนะคะ
แม่รีวิวอะไรไปมั่ง
ก็แม่พาไปดูที่ตรงนู้นนะคะ
ตอนนี้เราพร้อมที่จะเทใส่รถกระบะ
ที่มีนก โอเค สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เสื้อเขียว น้องเสื้อดำค่ะ ชื่ออะไรคะ <laughs> หนูชื่ออะไรคะ เขินหนูอะ ชื่ออะไรคะ อะไรนะกันกันน้องชื่ออะไรนะคะ น้าไม่รู้ <laughs>
เดีย
น้องเดียใช่ไหมคะโหเก่งจังเลยค่ะ อยู่ปอะไรแล้วคะ
ปสองแล้ว
ฮะฮะปสองเหรอ หันไปดูคนข้างหลังค่ะ กันกันก็ปสองเหมือนกันนู่น ว้าวเจอเพื่อนแล้วกันกันเล่นกับเพื่อนไปนะ เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนะคะ โอเค เด็กยักษ์ของแม่ อืม เล่นกับเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวถ้ามามีเรียกไปทานข้าว ไปไปกินข้าวนะคะ อ่า พักยก อืม สนุกสนาน โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปถัดไป